ผมเรียนก่อนว่า ผมเชื่อมั่นในระบบรัฐสวัสดิการเสมอ เชื่อเสมอว่าเป็นระบบสวัสดิการที่ดี ที่นำมาสร้าง นำมาใช้ กับประเทศไทยได้ ผมเคยอาศัยอยู่ในสวีเดนราว 30 ปี ทำงาน มีครอบครัว ลูกสาว2 คนก็เกิดเติบโตเรียนหนังสือ และก็ยังใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ตลอดหลายปีเมื่อเห็นสวัสดิการ และการดูแลที่รัฐ กระทำให้กับประชาชน ใหม่ๆก็รู้สึกเสมอว่า อ้าว อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ การให้เงินเดือนกับเด็ก ทุกคน การเรียนฟรีจนจบด็อกเตอร์ การรักษาพยาบาลฟรี เราไม่จำเป็นจะต้องห่วงว่าเงินในกระเป๋าเนี่ยจะมีสักบาทไหม เมื่อป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล ที่ทำงานจะว่ายังไง เมื่อเราไม่ไปทำงาน และเมื่อตกงานล่ะ จะทำอย่างไร เห็นแล้วก็ นึกถึง เมืองไทย ถึงบ้านเรา ว่าน่าจะมีแบบนั้นบ้าง น่าจะระบบแบบนี้ ที่ช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายแบบนี้มาใช้ ผมนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งน่าจะสามฐานเสือ ซึ่งมีฉากหนึ่งเสมอที่ตัวเอก4 คนเนี่ย จะเอาดาบมาประสานกัน แล้วร้องว่า One for all and all for one คือคนคนหนึ่งช่วยคนทั้งหมด แล้วคนทั้งหมด ก็เข้ามาช่วยคนคนหนึ่ง ในทัศนะของผมนี่แหละ รัฐสวัสดิการ คือการที่คนแต่ละคน ช่วยสังคมโดยผ่านการจ่ายภาษีเป็นหลัก และเมื่อวันใดที่ประสบความยากลำบาก ที่ต้องการความช่วยเหลือ สังคมทั้งสังคมก็เข้ามาช่วยเขาแบบ One for all and all for one นี่คือสิ่งที่ ผมคิดว่าผมจะขออนุญาต นำ แง่มุมต่างๆ เกี่ยวกับรัฐสวัสดิการมาพูดคุย อีกบ่อยๆครั้งครับ